สวัสดีครับน้องอาร์มสวัสดีสวัสดีคุณอ้วนนะครับดีใจจังเลยวันนี้มาในงานฮิปฮิปเนี่ยนะครับน้องอาร์มวันนี้งานเป็นไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยครับโอ้ตื่นตามากเลยอ่ะนางแบบ
อลังการเนาะ
ใช่ครับอลังการมาก
คุณอ้วนเป็นไงบ้างนะครับมาตั้งแต่ต้นงานเลย
ใช่แต่ต้นงานอยู่ตั้งแต่หลังเวทีไล่มาหน้าเวทีทุกคนแบบว่า happy ดี๊ด๊าสนุกสนาน แล้วก็
ดีด้าเลยอ่ะ
ใช่นางแบบก็แบบว่าเต็มที่กันมาก ก็เป็นงานที่แบบเซ็นทรัลทำดีมากค่ะ
นะครับโอ้ไทยแฟชั่นปาร์ตี้ถือว่าสุดยอดน้องอาร์มฝากผลงานนิดหนึ่งครับ
ครับก็ตอนนี้มี Change My Look ครับ วันพรุ่งนี้แล้วจะปล่อย teaser นะครับ แล้วก็29นี้นะครับ ติดตาม MV ตัวเต็มๆได้เลย
นะครับน้องอ้วนเดี๋ยวเราไปเจอกันนะวันอาทิตย์เนาะมีอะไรฝากเกี่ยวกับเรื่องของไทยแฟชั่นปาร์ตี้บ้างครับ
ครับ
ก็สำหรับไทยแฟชั่นปาร์ตี้ก็เป็นงานที่แบบว่าเหมาะกับแฟชั่นไทย แล้วก็ยังดีไซเนอร์ไทยใหม่ๆ ก็ยังไงผลงานคนไทยก็กำลังอินเตอร์ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ฝากผลงานคนไทยด้วยนะคะ
ยอดเยี่ยมมากนะครับไปเซียมสตูดิโอ Super Model Network บ่อยๆครับขอบคุณครับ